คุณจะเลือกอะไรระหว่างไฮบริดกับเบนซิน วันนี้ผมยก Alphard ทั้ง 2 คันนี้มาเปรียบเทียบให้คุณฟัง ถ้าคุณชอบไฮบริดคุณจะได้ความนุ่มนวลประหยัดน้ำมัน ถ้าคุณชอบเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆ คุณจะได้เครื่องยนต์ทนทาน ค่า maintenance ถูก โดยออปชั่นคันนี้นะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็น Triple Projector LED คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Modellista พร้อมกระจังหน้าเป็น Transformer มีโลโก้สีฟ้าที่เป็นไฮบริดล้อแม็กขอบ 17 ยางมิชลินปี 24 ประตูสไลด์ไฟฟ้า เบาะข้างในพรีเมียมมากครับ เบาะจะเป็น Captain Seat สามารถปรับไฟฟ้าได้ ตัวนี้ให้สลูป 2 ตอน พร้อมไฟ ambient light 16 สี พร้อมจอเพดานขนาดใหญ่ ฝาท้ายให้มาเป็นระบบไฟฟ้า มี space ที่วางของ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 109,000 โล ภายในคันนี้ถือว่าไม่โทรมพวงมาลัยเป็น multifunction cruise control พร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ มีกล้องมองหลัง เบาะตัวนี้ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ memory 2 จุด ส่วน Alphard เบนซินคันนี้ ไฟหน้าก็จะเป็น triple projector LED เช่นกัน กระจังหน้าขนาดใหญ่เป็น Transformer สีสันโดยรอบเนี่ยเต็มสีสวยพร้อมใช้ฮะ ยางให้มาเป็นขอบ 18 ปี 24 ส่วนภายในคันสีขาว ออปชั่นหลักเหมือนกันหมด สิ่งที่แตกต่างก็จะเป็นส่วนของหน้าจอคันนี้จะเป็น Android และเครื่องยนต์เบนซินล้วน 2 คันนี้ค่าตัวเท่ากันราคาอยู่ที่ 1,998,000 บาท ไมล์คันนี้อยู่ที่ 98,000 โล รถเข้าศูนย์ตลอด เครื่องยนต์ 2.5 ตัวเดียวกัน ชอบตัวไหนแล้วแต่ศรัทธาเลยครับ ตัวนี้เป็น Toyota Alphard SRC Package Hybrid E4 ขับ 4 ปี 2020 ส่วนสีขาว Toyota Alphard SC Package ปี 2019 สนใจนัดดูรถได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค search Google Map ว่า KB Auto แล้วมาเจอกันครับ